เราพาความน่ารักมาให้ชมกันเป็นลูกของคุณพ่อหนูดีนี่เดี๋ยวหนูดีมาด้วยหนูดีมาด้วย สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาพบกับผมอาร์ตนะครับที่ฟาร์ม Heropom ของเรานะครับวันนี้นะครับเราพาความน่ารักมาให้ชมกันเป็นลูกของคุณพ่อหนูดีนี่เดี๋ยวหนูดีมาด้วยหนูดีมาด้วย เป็นสองสาวหนึ่งหนุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโชว์ความน่ารักทีละคนกันอ่ะเรามาดูที่เป็นสี tricolor กันก่อนดีกว่ามาสี tricolor กันก่อนสี tricolor คือจะเป็นขาวดำแล้วก็มีสีคิ้วแบบนี้นะครับ แต่คิ้วของน้องคนนี้จะออกเป็นสีขาวๆซึ่งสวยมากคนนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้ลูกสาวคุณพ่อหนูดีนะครับ ที่เป็นแบบว่าสีแปลก rare item นี่บอกเลยนะอ่ะหนูดีมาเฝ้าลูกเลยเหรอครับหนูดีมาเฝ้าลูกเลยเหรอคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะสแกนเลขไมโครชิปให้นะครับสำหรับน้องคนนี้เลขไมโครชิปเราอยู่ไหนอ่ะคนนี้คนแรกนะครับผม เดี๋ยวถ้าใครอยากจะได้รูปเพิ่มเติมก็สามารถมาขอได้นะครับ HRF 4731นะครับสำหรับคนนี้เป็นสีขาวดำ tricolor นะครับน่ารักมากนะครับผมคนนี้2 เดือนแล้วค่ะหน้าสั้นแบบสุดๆไปเลยโอ้โหให้ดูหน้าก่อนหน้าบี้เหมือนคุณพ่อเลยเนี่ยหน้าบี้เหมือนคุณพ่อเลย มาคนต่อไปกันแล้วคนต่อไปเอาสีขาวแล้วกันแต่คนนี้จะออกเป็นสีขาวตัวเป็นขาวครับแต่ว่าตรงหูมีติดครีมนิดนึงแต่ไม่ได้ครีมชัดเจนมากนะครับ ไม่ได้ครีมชัดเจนมากเป็นสีขาวติดหูตรงครีมนิดนึงค่ะ ใครอยากได้น้องสีขาวคะแหม HRF 4736นะครับคนนี้ HRF 4736เป็นลูกสาวคุณพ่อหนูดีค่ะเป็นลูกสาวคุณพ่อหนูดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหขนสวยมากขนสวยมากแล้วก็น่ารักมากไปขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับสามารถแจ้งเลขนะครับผม สำหรับเลขไมโครชิปได้เลยแล้วก็ไปขอภาพเพิ่มเติมที่ LINE @heropom ได้นะครับหรือถ้าใครอยากจะมาชมน้องๆมาได้ที่ลาดพร้าว101ซอย46นะครับสามารถนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงได้เลยนะคนนี้หน้าสั้นมากเลย คนนี้เป็นสีส้มอ่อนๆนะครับเป็นสีส้มอ่อนๆส้มอ่อนๆส้มอ่อนๆคนนี้สีส้มไม่เข้มเป็นน้องผู้ชาย เป็นน้องผู้ชายดูเห่าพ่อเห่าพ่อ เห่าคุณพ่อเหรอครับ คนนี้ HRM 4732นะครับ HRM 4732ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หน้าสั้นมากลูกหนูดีก็จะเป็นสไตล์หน้าแบบหน้าแบนๆแบบนี้ครับผมหน้าสั้นๆแบนๆแบบนี้นะครับ ก็ใครอยากได้นะครับผมอยากชมตัวจริงนะครับก็สามารถนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงเข้ามาชมเด็กๆที่ฟาร์มของเราได้เนาะสำหรับวันนี้นะครับพามาโชว์ความน่ารักแบบครอบครัวเป็น family แบบนี้นะครับผมให้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเดิม จะเห็นแบบว่าเป็นภาพรวมของคุณพ่อคนนู้นคุณแม่คนนี้กันหมดใช่ไหมครับรอบนี้เรามาชมกันแบบว่านี่โดยเฉพาะเลยเฉพาะลูกคุณพ่อหนูดีนะครับมี3คนนี้นะครับตอนนี้ที่พร้อมย้ายบ้านเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้น้องนะครับผมต้องรีบมาครับที่ลาดพร้าว101ซอย46นะครับผมหรือไปขอภาพเพิ่มเติมที่ LINE @heropom นะครับวันนี้อาร์กับจอยนะครับแล้วก็ครอบครัวของคุณพ่อหนูดีก็ต้องลากันไปแล้วสวัสดีทุกท่านนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายครับ